สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์ชนก ดีเลิศไพบูลย์ ชื่อเล่นชื่อแพรค่ะ อายุ 17 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมอ วิทยานุสรณ์ค่ะ ระหว่างการศึกษาเนี่ยดิฉันก็ได้ทำกิจกรรมมากมายค่ะ เป็นเชียร์ลีดเดอร์ แข่งขัน cover dance แล้วก็เวลามีงานห้องเนี่ยดิฉันก็จะเป็นนักแสดง นักร้อง แล้วก็นักเต้นค่ะ ส่วนในด้านของจิตอาสาเนี่ยดิฉันก็ได้ไปช่วยคุณครูในการที่ดิฉันเนี่ยไปเป็นแดนเซอร์ในงานชิงช้าสวรรค์ค่ะ แล้วก็ได้ไปทำจิตอาสาที่หาดสมิหลาค่ะ โดยการที่เก็บขยะค่ะ เหตุผลที่อยากเข้าศึกษานะคะ ปกติแล้วเนี่ยดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ชอบร้องชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ และดิฉันเล็งเห็นว่าคณะนี้เนี่ยเป็นคณะที่ตอบโจทย์กับสิ่งที่ดิฉันชอบค่ะ แล้วก็ดิฉันเชื่อว่าเมื่อดิฉันเข้าไปศึกษาแล้วเนี่ยจะสามารถสร้างสื่อ แล้วก็สร้างผลงานที่ทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกมีความสุขค่ะ แล้วก็สิ่งที่มุ่งหวังนะคะ หลังจากที่จบการศึกษาไปแล้วดิฉันหวังว่าดิฉันจะสามารถสร้างสื่อและผลงานที่ทำให้คนดูเนี่ยมีความสุขแล้วก็เพลิดเพลินค่ะ So I think 10 years later, maybe I just stole my money and work hard, take care family, travel where I want to travel in the past, and if it constable, I will get married and have my own family. And the one that I never forget is make the world wonderful and happily. Thank you. ขอบคุณค่ะ.